บุญพันล้าน นักธุรกิจหรือเจ้าของกิจการที่ไม่มีเวลา แต่อยากทำบุญถวายภัตตาหารทุกวัน เพราะเชื่อว่าบุญที่เราทำนั้นอานิสงส์จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จธุรกิจราบรื่น เติบโตมั่นคง สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพชุดปิ่นโตกับสถานีแบ่งปัน ในโครงการบุญสุขภาพพระสงฆ์เป็นการถวายเพลแบบประณีต เพราะอานิสงส์ในการถวายเพลแบบประณีตเป็นมหาทานบารมี
ความพิเศษของชุดปิ่นโตของเรานะคะ เป็นชุดปิ่นโตเพื่อสุขภาพพระสงฆ์พิเศษตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบเป็นวัตถุดิบที่ดีต่อสุขภาพมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะ พืชผักที่ใช้นะคะ เป็นพืชผักที่ปลอดภัยปลอดสารพิษ เครื่องปรุงที่ใช้เป็นเครื่องปรุงที่ดีต่อสุขภาพ ไม่เป็นโทษต่อร่างกายค่ะ ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ใช้เครื่องปรุงโลโซเดียมนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของพระภิกษุสงฆ์ค่ะ นอกจากการถวายเพลสุขภาพพระสงฆ์ด้วยชุดปิ่นโตที่เพื่อนๆได้ร่วมบุญกันเข้ามานะคะ รายได้ส่วนที่เหลือนะคะ ยังไปร่วมกับโครงการบุญสุขภาพพระสงฆ์ค่ะ เป็นการดูแลรักษาสุขภาพของพระสงฆ์ในด้านอื่นๆนะคะ รวมทั้งร่วมในโครงการธนาคารพันธุ์พืชค่ะ เป็นการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์พืช ต้นพันธุ์พืชฟรีค่ะ ให้กับกลุ่มเยาวชน ผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุในชุมชนนะคะ ให้ไปปลูกไปดูแลต่อค่ะ และเมื่อดูแลจนเกิดเป็นผลผลิตแล้วนะคะ ทางสถานีแบ่งปันจะรับซื้อกลับมาค่ะ ในโครงการเด็กวัดรับซื้อ เป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาสในชุมชนนะคะ
และยังร่วมในโครงการบุญไม่ทิ้งนะคะ เป็นการนำของอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ และวัตถุดิบเกษตรปลอดภัยในทุกๆโครงการค่ะ จะนำมาทำเป็นภัตตาหารในชุดปิ่นโตและชุดภัตตาหารสามัคคี
เพื่อนๆยังได้ร่วมในโครงการโรงทานเคลื่อนที่สถานีแบ่งปันค่ะ ในยามที่เกิดภัยพิบัตินะคะ โรงทานเคลื่อนที่จะออกไปประกอบอาหาร เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัย ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติฉุกเฉิน น้ำท่วมไฟไหม้ หรือภัยพิบัติอื่นๆนะคะ หรือแม้ในยามปกติสุขค่ะ ก็จะร่วมกับหน่วยงานต่างๆค่ะ ทั้งเอกชนและรัฐบาลนะคะ ในการออกกิจกรรมจิตอาสา หรือกิจกรรมเพื่อสังคมต่างๆ เป็นการปรุงอาหารสดใหม่บนรถโรงทานเคลื่อนที่สถานีแบ่งปันของเรา เพื่อเป็นการสนับสนุนทุกๆคนที่ทำงานจิตอาสา หรือทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากร่วมบุญในชุดปิ่นโตนะคะ เป็นการส่งต่อบุญหลายต่อจากโครงการบุญสุขภาพพระสงฆ์สามารถทักที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ค่ะ หรือพิมพ์คอมเมนต์สนใจร่วมบุญนะคะ ให้ทางสถานีแบ่งปันดูแลเพื่อนๆ ร่วมทำบุญกับเพื่อนๆนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญนี้ร่วมกันค่ะ